เจ้าของใจสลายในคืนข้ามปี น้องหมาช็อกเสียงพลุ สิ้นใจในอ้อมกอด ก็รู้ว่าเขาจุดกันทุกปี แต่ไม่ยอมแก้ปัญหา สรุปว่ารักหมาจริงๆหรือเปล่า มัวมาเรียกร้องให้คนส่วนใหญ่เลิกจุดพลุ รอจนหมาตาย รอจนตัวเองตาย มันก็ไม่เลิกจุดกันหรอก ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้โอดครวญ ใครเลี้ยงหมาก็เตรียมตัวกันตั้งแต่วันนี้เลย จะรอให้หมาตายก่อนเหรอ มันยังมีอีกหลายเทศกาลที่เขาจุดพลุจุดประทัดกัน รักหมามากก็ใส่ใจมันหน่อย ตัวเองเป็นเจ้าของ ไม่ใช่ให้ชาวบ้านเขามาใส่ใจ ข่าวนี้เป็นอีกข่าวที่อ่านแล้วหดหู่สำหรับคนรักสัตว์ การสูญเสียของน้องหมาจากเหตุเสียงพลุในคืนข้ามปี ที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็ก เป็นแค่บรรยากาศเฉลิมฉลอง แต่สำหรับบางบ้านมันคือการจากลาแบบไม่มีวันย้อนกลับ เหตุเกิดที่จังหวัดระยอง น้องดุกดิก สุนัขพันธุ์ชิสุอายุ 7 ปี ตกใจเสียงพลุอย่างรุนแรง หายใจหอบถี่ ก่อนสิ้นใจในอ้อมกอดของเจ้าของ ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเพียงไม่กี่นาที ภาพเจ้าของนั่งกอดร่างไร้วิญญาณร่ำไห้เรียกชื่อซ้ำๆ กลายเป็นภาพที่กระแทกใจคนอ่านจำนวนมาก ทันทีที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป คอมเมนต์ก็หลั่งไหลเข้ามาแทบจะทันที ฝั่งหนึ่งตำหนิการจุดพลุอย่างหนัก หลายคนมองว่าเสียงดังแบบนี้ไม่ใช่แค่รบกวน แต่สร้างอันตรายจริง ทั้งกับสัตว์เลี้ยงเด็กเล็ก คนป่วยคนชรา และบางคนก็ย้ำชัดว่าพลุส่วนใหญ่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่สังคมมักหลับตาข้างหนึ่ง เพราะมันเป็นเทศกาล แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีคนแสดงความเห็นอีกแบบ บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเลี้ยงสัตว์ก็ควรรับมือให้ได้ ควรเตรียมการเอง จะไปห้ามให้คนอื่นจุดก็คงไม่ได้ เพราะมันคือคืนปีใหม่ เป็นความสุขของคนส่วนใหญ่ บางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่าทำไมไม่พาน้องไปอยู่ในที่เงียบ หรือไม่หาวิธีลดเสียงแต่แรก แน่นอนว่าคอมเมนต์ลักษณะนี้จะถูกโต้กลับโดยทันควัน หลายคนแย้งว่าไม่ใช่ทุกบ้านจะมีทางเลือก ไม่ใช่ทุกคนจะคาดการณ์ได้ว่าพลุจะดังแค่ไหน หรือจะยาวนานแค่ไหน การบอกให้ดูแลตัวเองโดยไม่พูดถึงต้นเหตุของปัญหา มันคือการผลักภาระทั้งหมดไปให้ผู้เดือดร้อนฝ่ายเดียว มีคนตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า อย่ามองว่าเสียงดังนิดหน่อยแล้วคิดว่าไม่เป็นไร เพราะนอกจากสัตว์เลี้ยงยังมีคนแก่ คนป่วย คนที่มีภาวะเครียดหรือ PTSD ที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพียงแต่เสียงของพวกเขามักไม่ดังเท่าความนิยมของสังคมในช่วงเทศกาล ในความเป็นจริงการจุดพลุและประทัดโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่ในทางปฏิบัติสังคมเลือกมองข้าม แต่มันผูกกับคำว่าเพราะมันผูกกับคำว่าความสนุกบรรยากาศปีใหม่ และคำอธิบายคลาสสิกอย่างปีละครั้งเอง สิ่งที่เห็นชัดจากทั้งข่าวและคอมเมนต์คือหลายคนยังคุยกันคนละภาษา บางคนพูดถึงสิทธิในการเฉลิมฉลอง บางคนพูดถึงความสูญเสียที่ไม่มีโอกาสป้องกัน และบางคนก็พยายามบอกว่าการที่เราไม่มองแค่ความสุขของคนหมู่มาก แต่หันมามองผลกระทบรอบข้างให้ครบ ภาพอาจจะไม่ขัดแย้งขนาดนี้ ท้ายที่สุดเจ้าของน้องดุกดิกไม่ได้ออกมาเรียกร้องให้ใครหยุดจุดพลุ เพียงแต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าความสุขชั่วคราวของบางคนอาจกลายเป็นความสูญเสียตลอดกาลของอีกบ้านหนึ่ง คำถามจึงไม่ใช่ว่าจะห้ามได้ไหม แต่อาจจะต้องถามว่าเราจะเลือกเฉลิมฉลองโดยไม่เหยียบย่ำความเจ็บปวดของคนอื่นได้มากแค่ไหนกันแน่ ก็น่าสนใจนะ โดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมาย ถ้าการจุดประทัดและการจุดพลุใน บางพื้นที่เนี่ยมันผิดกฎหมาย ก็ยังมีคนสนับสนุนกันอยู่ ยังมีคนกันจุดกันอยู่ บอกว่ามันก็เทศกาลเฉลิมฉลอง มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก ทั้งที่อาจจะเป็นการทำละเมิดกฎหมาย ควรจะต้องห้าม ก็ไม่รู้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนี่ถ้าพูดในมุมของสัตว์เลี้ยงก็อาจจะบอกได้ว่าก็เจ้าของก็ควรจะต้องเตรียมตัว แต่ว่ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงล่ะ ถ้ามันเป็นหมาแมวทั่วไป ถ้ามันเป็นสัตว์ทั่วไปก็คือ ใครจะมาเตรียมตัวให้มัน
ผมมีคำถามระยองขึ้นชื่อเรื่องอากาศมลพิษ แต่คนยังเลือกซื้อเพชรมาเลี้ยงถือว่ารักสัตว์ไหม
ก็คงจะไม่เกี่ยวโยงกันเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเขาก็คงมีความรักสัตว์ มันก็เหมือนมลพิษเยอะ แต่คนยังเลือกมีลูกแบบนี้ก็คือไม่รักลูกเหรอ ผมว่ามันก็อาจจะไม่ใช่นะ และคือไทยในหลายพื้นที่ต้องจุดกระตุ้นการเขาดาวน์เขาไม่สนหรอก ก็ จริงๆส่วนตัวผมก็มองว่าการจุดพลุมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไร้สาระอยู่แล้ว ถ้าจะบอกว่าเพื่อเฉลิมฉลองเพื่อมีความสุขก็คือมึงต้องจุดพลุเหรอ มันก็สำหรับผมมันเป็นเรื่องไร้สาระอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยเรื่องที่แบบมานั่งจุดพลุ ต่อให้ไม่มีแบบว่าเรื่องแบบจุดพลุแล้วหมาแมวตาย ผมก็ยังคิดอยู่ดีว่าแบบมึงจะจุดกันไปทำไมวะ หนวกหู เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่านั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องจุดพลุก็ได้นะ